สวัสดีค่ะทุกคนที่รัก สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะ เรากำลังจะบินไปภูเก็ตตอนนี้อยู่สนามบินดอนเมืองนะคะ อันนี้คือข้าวร้านประจำที่เราต้องมากินทุกครั้งก่อนที่เราจะขึ้นเครื่อง แล้วดูนี่ค่ะ คุณกุลนานาโกรธเพราะว่าทะเลาะกันเมื่อกี้ฮัลโหล คืออีกนิดนึงคือเราจะตกเครื่องแล้ว แต่เราก็ยังกินข้าวกันอยู่ บอกบอกอะไรกับท่านผู้ชมหน่อยค่ะ บอกอะไรกับน้องหน่อยบอกอะไรกับน้องหน่อย
ไม่สามารถติดต่อเลขหมายปลายทางได้ในขณะ
เอ็ม จี ค่ะ
ครับ
บอกอะไรหน่อยนึงค่ะ
น้ำปลาครับน้ำปลาครับ
<laughs> พันไปอันนั้นอ่ะ โอ้อาม
เป็นเหี้ยอะไรมากมันเป็นเหี้ยอะไรมากมัน
อันนี้คือนัดกันหรือเปล่า
เขียวแดง แดงมันเป็นนักสู้ และไอ้เขียวมันเป็น
จะไปลบกันใช่ปะ
ใช่
ดูค่ะคนไม่อิ่มนะคะแวบหายไปแล้วรวดเร็วมากมาค่ะ อันนี้คือคนที่งอนนะคะไปซูมดูใกล้ๆค่ะ ยอ <laughs> เดินหาห้องน้ำไม่เจอแน่เลย ตอนนี้นะคะเหลือเราคนเดียว แล้วเราก็ยังจะถ่ายคลิปหิวข้าวมากนี่ขนาดแบบเราเผื่อเวลามาแล้วนะคะโอเคเดี๋ยวไปเจอกันตอนขึ้นเครื่องค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็เดินเข้าเกตมาแล้วเราก็ยังสเต็ปเดิมค่ะไม่คุยกัน <laughs> อันนี้งอนเรื่องอะไรอ่ะ
มึงตะคอกกูมุก
งอนที่ <laughs> ทุกคนคือความจริงไม่ได้ตะคอกเลยแค่บอกว่าที่จอดตรงที่เราจอดประจำมามันเต็มแล้วเราอ่ะก็เลยต้องเดินไปไกลแบบไกลมากๆคือแบบอีกอาคารนึงอ่ะเข้าใจป่ะแล้วของก็อยู่กับเราหมดเลยทำภาระเยอะไงเข้าใจไหมแล้วด้วยความที่แบบเราไปไกลเราก็ต้องรีบอ่ะก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเช็คอินออนไลน์มาแล้วค่ะกลัวเคาน์เตอร์ปิดเพราะรอบที่แล้วเราตกเครื่องเอาไปเอามาทะเลาะกันเพราะว่าตะคอกคำว่าที่รักเร็วๆเลยสิที่รักเร็วๆเลยสิแค่นั้นอ่ะไม่ได้ปะ
กูไม่เล่น
อันนี้คือเมื่อกี้เพิ่งเอารถมาไม่ใช่เหรอเราดูดิคือเราต้องแบกเครื่องมิกอะเขาห้ามใช้รถนะคะตรงนี้
กูอุตส่าห์ได้รถแล้ว
ไปค่ะ เคยเห็นป่ะทุกคนปุ้ง <laughs> แปะ ปุ้ง
กูไม่เล่น
เล่นเถอะนิดนึงหน่อยนึงก็เล่นหน่อยเถอะมันจะงอนอะไรขนาดนั้นงอนเอาเป็นเอาตายเลยปะ ได้กูจะถ่ายพูดคนเดียวอย่างเงี้ยแหละกูจะถ่ายไปเรื่อยๆถ่ายไปเรื่อยๆแบบนี้แหละกูจะคุยคนเดียวไปใครไม่คุยกูจะคุยคนเดียวเนี่ยอ้าวพูดเฉย hands up put your fucking hands up ไปเลยกูไม่คุยกับมึงหรอกไปดิไม่คุยด้วยหรอก
ก็มาดิครับเหมือนหล่อเย่ก็มาดิครับ
ทุกคนเห็นที่นั่งอันนี้ปะ ถ้าเป็นความจริงในเกาหลีจะไม่สามารถนั่งได้เลยแต่คือถ้าเราอยากนั่งเราต้องเอามีดมาค่ะตัดผมตัวเอง แล้วเราจะนั่งได้ แค่นั้นเองง่ายๆเรากำลังไปภูเก็ตนะคะบอกเลยว่าวันนี้เราจะพาทุกคนไปทำงานด้วยกันแล้วก็ไปกินติ่มซำร้านที่อร่อยที่สุดในภูเก็ต
กุลนันท์ป่ะ
อ้าวสุรพงษ์ อ่าคนกรณัฐอยู่ไหนคะตอนนี้ มาด่วนค่ะ คุณสุภาพร น่ะจะไม่ได้ไปแล้วคุณสุภาพรที่พูดมานี่คือใกล้จะตกเครื่องแล้ว เออจะเล่าประสบการณ์เคยครั้งหนึ่งเหมือนกันประกาศชื่อกูลั่นเลยจ้า วิ่งแบบ คือวิ่งเหนื่อยเหนื่อยมากจริงมันกดดันมากในการวิ่งอะอย่างวันนี้ก็คือทะเลาะกับแบบอีกแล้วคือวิ่งมาไกลมากแบบไม่ได้ไม่ใกล้อะบอกเลยโคตรไกลอะแล้วมีทั้งกระเป๋ามีทั้งมิกอะแบบโน ถ้าให้พูดถึงกราฟอะแม่งคงเป็นอย่างเงี้ยเลยรู้ปะแบบอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยเสร็จปุ๊บใช่ไหม ลงกระไดวิ่ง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 ลงตรงนั้นอีกเอาขึ้นไปตรงนั้นอีกกระเป๋าอะกระเป๋าลากอะความหิ้ว อยู่อย่างเงี้ยคือมันเหนื่อยอะเข้าใจปะทุกคนเข้าใจกูปะ
นี่นี่กูฟังอะไรวะเนี่ยนี่กูฟังอะไรวะเนี่ย ฟังอะไรเนี่ย
คนไม่เข้าใจหรอกเอาเป็นว่าเหนื่อยอะ เจอกันภูเก็ตค่ะใกล้ขึ้นเครื่องแล้วค่ะตอนนี้เรากำลังรอค่ะรอบอร์ดขึ้นเครื่องพอยัง ตอนนี้นะคะเราอยู่ไหนกันคะ
ตอนนี้เราถึงภูเก็ตแล้ว เราดีกันแล้วมา
พี่ทองอ๋อเพิ่งดีที่คุยกันมาทั้งทางซบไหลกูมาทั้งทางนี่คือคืออะไรงง
คืนนี้เธอจงนอนด้วยใจเป็นสุข
ก็ก็ดีไงพอถึงภูเก็ตแล้วก็ดีกันแล้วไง
อ๋อ โอเคได้ได้ได้เราได้ทำการดีกันแล้วเรียบร้อยได้แบบนี้ก็ได้วะ โอเค ถึงสนามบินภูเก็ตแล้วนะคะ ระยะการเดินทางคือหนึ่งชั่วโมงนิดๆ เอาเป็นว่าคือหลับอย่างเดียวอะ <laughs> ไม่ได้เห็นเดือนเห็นตะวันเห็นอะไรเลยค่ะแล้วก็ให้พี่ๆของเรามารับ แล้วเราจะไปโรงแรมพักผ่อนก่อน
พี่เขาจอดไว้ที่ไหนนะพี่
อยู่ข้างหน้าเลยครับลานจอดรถไอ้แดงมันเป็นนักสู้ขึ้นเลย
ใจเย็นเราจะมาสู้รบกันตอนนี้ไม่ได้ โอ้โห ตาดีมาก
ไหน
นั่นไงคันน่ะคันกลางอ่ะ นี่คือฝันถึงติ่มซำแล้วว่าถ่ายคลิปเพื่ออันนี้เลยนะเนี่ย
ใช่คลิปนี้เปิดเพลงแค่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ที่เหลือเราจะไปกินติ่มซำ
ใช่สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับผม
ได้ไหมลงได้ไหม
เอาละครับ
ไหมลงได้
แล้วเราจะไปโรงแรมกันต่อ
ฝนตกครับ
หนูต้องต้องให้หนูปักตะไคร้รอเลยไหมคะ เดี๋ยวปักเลยทอร์นาโดมาเลยคนเนี้ย
โอเคครับตอนนี้เราก็อยู่ที่ห้องแล้วนะครับผมเรามาดูห้องกันดีกว่าว่าห้องพักของเราเป็นยังไง ท่าอะไรของมึงเนี่ย
เราถึงห้องแล้ว และเราก็กินข้าวเสร็จแล้ว
นอน
โอ๊ย เรามีเวลาพักประมาณหนึ่งชั่วโมงนะคะ ในหนึ่งชั่วโมงนี้เราจะต้องอาบน้ำแต่งตัว คืนนี้เราจะไปขึ้นคอนเสิร์ตบู๊ยคอนเสิร์ต คอนเสิร์ต คอนเสิร์ต เต้นนาน บุญบ้านเฮาเต้นนาน บุญบ้านเฮา
บ้ามุก นี่เราพาไปดูห้องน้ำดีกว่า
ที่นี่จะตกแต่งสไตล์แบบไทยๆนะคะ
เปิด นี่ห้องน้ำก็มีแค่นี้เฮ้ยแต่สวยอยู่นะที่ห้องที่เนี่ย
มันก็ได้อยู่เพราะว่าเรานอนพักแค่หนึ่งคืน เดี๋ยวพรุ่งนี้เราก็ต้องตื่น ตื่นกลับบ้านเราแล้ว ยังไม่รู้เลยว่าจะได้ไปกินติ่มซำหรือเปล่า เนี่ยคือประเด็นหลัก
ต้องไปได้กินนี่เธอต้องได้กินแน่นอน
ถ้าเขาไม่พาเราไปกินล่ะ
เราก็ไปกินเองเลย
โอเค ไปไงอ่ะ เดี๋ยวเราพักผ่อนอาบน้ำแต่งตัว แต่งตัวเสร็จปุ๊บแล้วเราก็จะไปดูกันว่าคืนนี้จะเดือดเบอร์ไหน บอกเลยนะคะ คืนนี้เป็นคืนของมุกหมวยค่ะ
เสร็จยังเนี่ย
เสร็จแล้ว
นี่ผมก็แต่งตัวเสร็จเรียบร้อยวันนี้ชุดนี้ครับมี
นี่อ้ายอย่าถ่ายทรัพย์สินฉันนะ โอเค
เสร็จแล้วใช่ไหม
เสร็จแล้วค่ะ เดี๋ยวมีผมตรงนี้นิดนึง
อืมไม่มีผมอีก
เฮ้ย กูว่าแล้ว มึงไม่ได้เปิดไอ้แป๊บ โอเค
หนีบอะไรเนี่ย
อันนี้ตรงนี้นิดเดียว ชอบมีปัญหาตรงนี้ โอเคไหมคะ ชุดนี้
โอเค นี่เราแบบเรียวๆเลย
ก่อนจะเลี้ยวเราต้องกดลิฟต์ก่อนอินสัตจะไม่ได้ไป
พี่เขารอนานมากมุกหมวยแต่งตัวนาน
ใช่ แป๊บนั่นแหละแต่งตัวนาน
ความผิดมุกหมวย
ไม่ใช่
ความผิดที่มุกเคยทำ
ไม่ใช่ความผิดน้อง
มันเป็นเพราะมุกจังไร
ไม่แหละ
รถคันไหนเนี่ย
สวัสดีค่ะ รอนานไหมคะ
สวัสดีครับ พร้อมลุยกันหรือยัง
ไปค่ะวันนี้นะคะพร้อมลุยชุดพร้อมหน้าพร้อม
ไม่เห็นอะไรเลย โอเคครับผมตอนนี้เราก็กำลังจะเดินไปที่ร้านนะฮะเดี๋ยวเราว้าไปที่ความสนุกกันเลย อืม
ตอนนี้นะคะเราทำภารกิจเสร็จสิ้นแล้ววันนี้เราทำภารกิจไปโอ้ยหลายอย่างมากเลยภารกิจต่อไปของน้องก็คือตื่นสิบโมงเช้าในการไปกินติ่มซำเราสัญญากับทุกคนไว้แล้วว่าการมาภูเก็ตจะต้องพาทุกคนไปกินติ่มซำร้านที่อร่อยที่สุด คืนนี้น่าจะเป็นเวลาประมาณตีสี่แล้วนะคะเราก็จะ sleeping ตอนนี้เรากำลังนี่ค่ะเก็บของที่เราลื้อออกมาจากกระเป๋าแต่ตอนเนี้ยที่เราต้องไปล้างเท้าก่อนนะเหม็นมากเลย โอ๊ยดูจมูก อยากจะอวดว่าวันนี้นะคะเรามาใต้เราได้นี่เลยลองกองลองกอง ได้นี่ค่ะลองกองเป็นของฝากจากใต้นะคะนี่ขอบคุณพี่ๆที่เอามาให้ด้วยนะคะต้องเต้นแรงเบอร์ไหนอะถึงได้ลองกองอะคิดเอา
ได้ได้ลองกอง
ถ้าใครที่เป็น เอฟ ซี น้องอะจะรู้อยู่แล้วเว้ยว่าน้องอะไม่เน้นเอาตังค์แต่เน้นเอานี่เลยของฝาก
ส่วนผมตอนนี้ก็ไม่ไหวแล้วง่วงนอนมาก
แป๊บอะแอบหลับในห้องด้วย
<coughs> ไม่สบายอ่ะ
อีดอกไม่สบายขนาดไหนแต่มึงก็ไม่ควรนู่นป้าถอดเสื้อผ้าแล้วยัดไว้ตรงรูอีดอก
ไม่ไหวแล้ว โอเคเดี๋ยวคืนนี้เราก็จะนอนก่อนนะครับผมแล้วเราก็ไปเจอกันที่ร้านติ่มซำเลยนะฮะ
ติ่มซำ ซุปเปอร์ติ่มซำ
บ๊ายบาย อรุณสวัสดิ์ตอนเช้า เป็นไงมาให้สวัสดิ์ต่อไม่ร้อยนะเธอ
สิบโมงครึ่งแล้วจ้าอรุณเบิกฟ้านกกาโบย
ไม่ลืมของอะนะ
ลุยลุยลุยขนาดพวกเรานอนหกโมงโรงแรมสามารถออกได้บ่ายสองแต่คือไม่ได้เราต้องตื่นขึ้นไปกิน เอ็ม ซี ไม่ตื่นแล้วก็ไปขอเดี๋ยวนี้เลยตื่นขึ้นไปกินขนาดน้องเป็นคนนอนขี้เซาแปะเป็นคนนอนขี้เซาอ่ะยังต้องตื่นนะคิดเอา
ตอนนี้เราก็นั่งรอพี่กันก่อนนะครับผมก็เราต้องไปตัดผมมาเนี่ยผมยาวมากเลยอะ
ไม่ยาวเท่าไหร่หรอไม่น่าเกลียด
ยาวนะข้างๆเมื่อคืนเป็นไงเมาไหม
ระดับสิบอยู่ระดับแปดแปดขนาดล้างหน้าหน้ายังแดงไปในนี่อยู่เลยอะเมา
โหใส่หัวไม่หยุดเลยเมื่อคืน
เออว่าแล้วไม่ปวดคอ จำได้ว่าต้องเป็นท่านี้แน่เลยอะ ปวดคอเลยค่ะทุกคน ไม่หิวติ่มซำแล้วอ่ะ
รอก่อนเดี๋ยวพี่เขามา
น่าจะใกล้มาแล้วล่ะฉันหิว
สวัสดีครับผมรัก เราไม่รอเลยอ่ะ
ทำไม <laughs> มันร้อนแก๊งเราครบแล้ววันนี้นะคะเราจะไปกินติ่มซำตะลุยติ่มซำค่ะ
รอบที่แล้วไม่ได้กิน
เอาพี่พูดพูดถึงติ่มซำพี่มีมุกนี่
ถ้าฟัง ได้เหรอ มีตะปูมาไม่ปรึกษากันเลย
เออเรื่องติ่มซำอ่ะน้องมีเรื่องเล่านะ มีคนชื่อติ่มกับคนที่ชื่อซำเดินชนกันป้อง
บวกกันเลย
เออแล้วคนเนี้ยเขาก็ถามเลยติคนที่ชื่อติ่มเนี่ยถามว่าเฮ้ยมึงเป็นใครวะเดินชนกูเนี่ยเออกูชื่อซัมเว้ยมึงจำชื่อกูไว้กูชื่อซัม
แล้ว
เออ
อ่า
เออนั่นแหละแล้วก็บวกกันเป็นติ่มซำ
เอา กูฟังอะไรวะเนี่ย
ถึงแล้วค่ะดินแดนแลนด์มาร์คของเรานะคะ รถมากแล้วคนเยอะมากนี่มีมีเป่าอันนี้ด้วยนะ
เป่าคุย
แซกโซโฟนสัตว์ เก๋มากแบบมันบรรยากาศแบบนี่เลย เหมือนเหมือนอะไรเขาเรียกว่าอะไรวะ
ดีมเวอร์
ไม่ใช่
สวัสดีครับผม
ร้านแล้วค่ะทุกคนเราเลือกไปแล้วนิดนึงเดี๋ยวเราจะไปเลือกกันว่าเราจะกินอะไรตรงโน้นอีกนี่ค่ะเดี๋ยวเราจะพามาเลือกนะคะว่าอะไรบ้าง
โอ้ดูเยอะมาก
เออ เราจะหยิบทุกอัน
กินให้หมดด้วยนะ รักเอานี้ด้วยกระเป๋า
ไม่ค่อยหิวเลยอันนี้คืออันที่เราเลือกแล้วนะคะไปค่ะ เลือกอันนี้ละ คือเลือกเมื่อกี้แบบแค่แบบกินนิดเดียวเพราะว่าเป็นคนกินน้อยเป็นผู้หญิงที่น่ารักกินน้อย
แต่เมื่อกี้หยิบไม่หยุดเลยนะ
มาหยิบเบื่อที่รักไง
อ๋อ
มาแล้ว
เออผมอิ่มแล้วครับผม <laughs> ผมอิ่มแล้ว
อ้าวเบอร์นี้ใครจ่ายตังค์นั่งอยู่หัวโต๊ะ
อ้าวพี่คือจ่ายตังค์ขอบคุณนะครับสำหรับมือนี้
ฉันมาทำอะไรที่นี่
ขอบคุณนะครับสำหรับมือนี้
เอ็ม ซี ไม่ตื่นแล้วก็ไปขอ เดี๋ยวนี้เลยตื่นจะกิน กินเลยค่ะ กินเลยนะคะ อันนี้เป็นปลาแซลมอน อันนี้จะเป็นกุ้งปลาแซลมอน
ไอ้ซาลาเปามาแล้ว นี่มาแล้วครับผมซาลาเปาผม นี่ซาลาเปาผมซาลาเปาผมเราต้องบีบก่อน ต้องเช็คของ ข้างในคือแบบร้อนมากอ่ะ โอ้โห โอ้ยเฮีย เอาขึ้นมาเหลือแต่แป้ง หมูหาย โอ้รู้สึกว่ากินลำบากมากเลยนะจริงๆมันอาจจะไม่กินลำบากอะพี่แต่แบบผมลำบากเอง
เดี๋ยว
เราก็กินแบบนี้ ดันอันนี้คือการกินซาลาเปาที่ถูกต้องนะต้องกินแบบนี้กินของนี่ครับ
อย่างแล้วครับ เออ
อืม
เอาเดี๋ยว
เอาง่ายว่าตอนนี้แบบเลอะเทอะมาก
อันนี้คือน้ำจิ้มสูตรเด็ดค่ะ นี่จะต้องใส่พริกด้วย
ใช่มันเป็นน้ำจิ้มสูตรเด็ดนะพี่เพราะว่าอะไรวะ
เออ
หลังร้านเขาไปเด็ดพริกมาสูตรเด็ด สั่งหวยไหมเธอ
ทำไมคะ
สั่งหวยแล้วชุดหนึ่ง
เฮ้ยเผื่อถูกรางวัลที่หนึ่งมีเลขที่พี่เต่าบอกวันนั้นอะที่ใบอะอะไรนะห้า
อ่า จริงๆผมอะแบบชอบหวยนะแต่ไม่ค่อยอยากซื้อ
ทำไมคะ
กลัวคนถูกรางวัลไงพี่ แล้วต้องไปนี่เคลียร์ครูหาย หวยครูหายหวยครูหาย มื้อนี้ต้องขอขอบคุณชิมช็อปใช้นะครับ
เดี๋ยวรู้สึกว่าจิมช็อปใช้จะบ่อยเหลือเกิน ว้าว
มาแล้วเธอ
อืม
บะหมี่นง
มาเลยค่ะ
<laughs> ไม่ใช่คนละเจ้า
อันนี้ก็คือบะหมี่ซุปเปอร์ค่ะเป็นเส้นที่เล็กมากแบบคือเห็นไหมดูดิ อืม มันไม่เหมือนเส้นบะหมี่อ่ะมันเหมือนกึ่งวุ้นเส้นอ่ะคล้ายๆกึ่งวุ้นเส้นอ่ะเข้าใจปะจริงๆแบบมันกัดเข้าไปแล้วมันเด้งเลยอ่ะอร่อยจริงทุกคน
ขนาดนั้นเลย
อืม
แล้วขอชิมหน่อยนะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวที่บ้านไม่เรียกชิมมานะแบบนั้น
ต้องไปก่อนแต่ว่าร้าน จะไปตั้งห้าทุ่มอยู่ อร่อยครับผม คืออ่ะคืออ่ะ
อืมดูดิคืนมาเท่านี้ เอาชุดเดียวเอาอันนี้ค่ะ ฉันจะเป็นมหาเศรษฐีคนต่อไป
การเลือกหวยมันต้องเป็นแบบเรา
ต้องแบบไหนคะ
ตอนเลือกหวยอ่ะเราไม่ได้ห้ามบอกเลขเพราะเดี๋ยวเขารู้หมดเราต้องเลือกหวย
เออ
เลือกหวย อันนี้ อันนี้อะไรครับ
ว้าว
เอามึงจ่ายตังค์เองด้วย
ขอตังค์หน่อยเราไม่มีตังค์
อะไรคะเรามาดูกันว่าใครจะเป็นเศรษฐีคนต่อไป เก็บแล้วน้องเก็บแล้ว
ถูกแน่ครับผม
ชนะสิชนะสิ
ถ้าผมถูกนะ จับเลย เราจะไปลงอ่างด้วยกันเราจะไปลงอ่างด้วยกันเราจะไปลงอ่างด้วยกัน
ดูด้วย
ใจเย็นนะ
ถ้าผมถูกนะ
อ่า
เดี๋ยวเปิดเมมให้
เฮ้ย โอเค
เป็น วี ไอ พี เลยใช่ไหม
อือหืออันนี้คนเดียวใช่ไหมเนี่ย
บ้า กินคนเดียวที่ไหนนี่ไงเขาทั้งโต๊ะรวมกันถ้ากินอันเนี้ยคนเดียวอ่ะบอกเลยนะไม่ต้องไปไหนละนอนเนี่ย ฝาก ไปค่ะ
เจอกันใหม่คลิปหน้า
เจอกันใหม่ปีหน้า
<laughs>